อืม น่ากินมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันกับเก๋วันนี้นะ Wannapa ค่ะ วันนี้หิวข้าวอีกแล้ว กลับมาเลิกงานทีไรหิวข้าวทุกที เพราะว่าไปทำงานเนาะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลากินข้าวนะคะ วันนี้หิว อ่ะ มาดูเมนูวันนี้นะคะ ว่าเก๋จะทำอะไรกินไปค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เมนูวันนี้ของเรานะคะ ปลากระป๋องค่ะ Thunfisch นะคะ Thunfisch อ่า Thunfisch ก็จะประกอบไปด้วย Thunfisch ใส่หัวหอมแดงนะคะ แล้วก็พริก มะนาว แล้วก็ไม่มีผักอย่างอื่นก็จะใส่เป็นผักสลัดแทนเนาะ นี่แหละครอบครัวฝรั่งยากจนก็ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนนะ เมืองไทยก็น่าจะมีผักมากมายเนาะที่นี่ถ้าไม่ได้มีซื้อก็เราก็ใช้อย่างนี้ แทนก็แล้วกันนะคะ แก้ขัดเนาะ เอามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลย นี่จะเป็น Thunfisch Thunfisch <laughs> ขอโทษค่ะ เรียกผิดอีกแล้วนี่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อันนี้ มันจะเละๆแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ซื้อมาแล้ว ซื้อมาก็กิน อย่า ให้มันเรื่องมาก อย่า ให้มันเรื่องมาก ใส่ลงไปให้หมดค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ตัวนี้เลย หัวหอม Thunfisch นี่จะเป็น Thunfisch ในน้ำมันนะ แล้วก็ ใส่ พริก ยุ่ม ยุ่ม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 ยุบ หมดเลย เสร็จแล้วก็ คนสักนิดสักหน่อย อืม แค่กลิ่นที่ โชยมาก็หอมแล้ว ใส่น้ำปลาค่ะ อุ้ยน้ำปลาเนาะ อืม ใส่สักสองช้อนเลย ชอบเค็มกับเปรี้ยวนะ แล้วก็ใส่นี่เลย น้ำมะนาวอู้หนึ่งช้อน ราดไปเลย ชอบเปรี้ยวนะ อุ้ยใส่ช้อนเดียวก่อน คน คนคนอืม ว้าว น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวจะหั่นผักสลัดใส่ไปด้วยเนาะ อ้าว เรียบร้อย ผักสลัด ยึบ ผักสลัดนะ เดี๋ยวเอามาใส่ ใส่ลงไปใน ถ้วยเลย ใส่ไปเลย นี่ อืม ดูท่า น่าอร่อย เดี๋ยวคนก่อน อืม มีสีเขียว มีสีแดง มีความมัน เพราะว่าเป็น อ่า Thunfisch ในน้ำมันเนาะ อ่ะ แนะนำภาษาเยอรมันวันละคำนะคะ เอ่อ ผักสลัดนี้นะ ก็เรียกว่า สลัด <laughs> โอเค ปลา Thunfisch ก็คือ Thunfisch เราก็ง่ายๆเนาะ ไม่ยากเลย อ่ะ เอาอะไรนี่ สองคำแล้วนะ ภาษาเยอรมัน อ่า อันนี้หัวหอมแดงเนาะ ก็เรียกว่า Zwiebel เอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค หิวแล้ว ไปกินดีกว่า ไปกินดีกว่า มา มา กินด้วยกัน มาชิมด้วยกันเนาะ นี่ อืม อร่อย อืม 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 รสชาติ อืม ขอโทษ รสชาติใช้ได้แล้ว ไม่ต้องใส่อะไรมากมายเลย เดี๋ยวรอไปเอาข้าวก่อนเนาะ แล้วก็มากิน โอเคนะ ไปลองทำดูนะ ไง อย่างนี้ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปบอกว่าให้ลองทำดูหรอก แต่ก็นั่นแหละ ลองทำดูแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ